มีตัวอย่างอันนึงน่าสนใจ
อ่า
มันชื่อเรื่อง Good Boy
Good Boy
หนังผีที่เล่าเรื่องผ่านสายตาน้องหมา
คือเป็น Dog Eye View อะแหละ
Dog Eye View ใช่ใช่ใช่
ผมจำได้ว่าผมเห็นโปสเตอร์ตัวนี้ไม่รู้ถ้าใครเห็นโปสเตอร์ตัวนี้ใน Facebook อะไรก็แล้วแต่นะคุณต้องดูตัวอย่างเท่านั้นเลยสำหรับผมนะ
เออแต่ตัวอย่างมันน่ากลัวมากเลยนะ มันเจ๋งนะ ตัวอย่างมันเจ๋งนะ
โอ้โหสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะ
โปสเตอร์อาจจะไม่เล่าเรื่อง แต่ตัวอย่างนี่ชัดเจนมาก
อืม
คือตัวหนังเนี่ยมันเล่าเรื่องของน้องหมาที่ชื่อว่าอินดี้ซึ่งอยู่กับเจ้านายที่เป็นคนนี่แหละ ชื่อทอสก็เหมือนทอสเนี่ยรับเลี้ยงดูอินดี้มาตั้งแต่เด็กอะตามในตัวอย่างนะเลี้ยงมาจนโตนะ แต่ทีนี้มันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อเขาย้ายที่อยู่ย้ายบ้านไปอยู่บ้านใหม่ เป็นเหมือนบ้านอยู่ในชนบทห่างไกลนี่แหละ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากครอบครัวของทอสนั่นแหละ ทั้งอินดี้แล้วก็ทอสก็เลยต้องย้ายบ้านไปอยู่ที่บ้านร้างกลางป่าเนี่ย แต่พอเข้าไปอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ย มันเกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นภายในบ้านนะ แต่ตัวเจ้าของที่เป็นมนุษย์เนี่ย ไม่ได้เห็น แต่สิ่งที่เห็นความผิดปกติของบ้านหลังเนี้ย ก็คือน้องหมานี่แหละ
โอ้โห
น้องอินดี้เนี่ยเจ้าหมาเนี่ยก็เริ่มเห็นสิ่งประหลาดๆเข้ามาคุกคามเจ้านายตัวเอง จากน้องหมาต้องกลายมาเป็นผู้พิทักษ์คอยช่วยเหลือ หรือว่าต่อสู้กับปีศาจร้ายหรือผีอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาทำร้ายเจ้านายตัวเองให้ได้อะ นี่คือมันใช้พล็อตของสุดยอดหนังสยองขวัญเลยนะ คือตัวละครที่เห็นภัยอันตรายอ่ะ แต่เตือนตัวละครที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่ได้อ่ะ
อ่า
นี่คือโคตรไฮไลท์เลยอ่ะ มันไม่ต่างจาก Rear Window ของ Hitchcock อ่ะ
อ่า
ที่ตัวละคร
อ่าอ่า
เห็นว่าฆาตกรกำลังจะฆ่าคนอยู่เนี่ย แต่ตัวเองนั่งบนรถเข็นไปไหนไม่ได้ขาหัก ตะโกนก็ไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย นี่คือไอเดียเดียวกัน หมาที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ไม่เห็น
แต่พูดอะไรทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะพูดไม่ได้ไม่ได้บอกตัวไม่ได้
ตามคอนเซปต์ เตือนก็ไม่ได้ได้แต่เห่า
เออ
จะบอกว่าผีมาก็ไม่ได้ ได้แต่เห่า คนก็ตีความไม่ถูกอีกเห่าทำไม
เออ เออ
แต่ภัยกำลังถึงตัวมนุษย์แล้วนะ คุณรู้ตัวหรือเปล่าเจ้านาย โอ้โห
โอ้ยผมแบงค์เลยนะคือผมไม่ได้รู้ว่ามันจะมีตอนแรกเออน่ารักจังเลยหนังน่ารักดีไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรนะ
หมาก็น่ารักด้วย
เออผมว่านี่จะเป็นหนังสยองขวัญอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ากิมมิกดีสุดๆเหมือนกันนะไปดูต้องว่ากันอีกทีแต่ว่า โอ้ไม่อยากเชื่อว่าจะใช้มุกนี้นะเออเล่าเรื่องแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยธรรมดาโลกไม่จำ พูดคำนี้ใช้กับหนังเรื่องนี้ได้
เห็นภาพจากในหนังนี่ดูเหมือนไม่ยากนะ แต่ไฮไลท์ของหนังแนวนี้คือการทำงานกับสัตว์นี่แหละ แถมยังไม่ใช่สัตว์ CG นะ ไม่ใช่ Call the Wild นี่คือหมาจริงๆ ซึ่งน้องอินดี้เนี่ย น้องหมาตัวเนี้ยก็คือเป็นหมาของผู้กำกับนี่แหละ แล้วช่วงถ่ายทำเนี่ยก็ถือว่ายากลำบากมาก ใช้เวลาถ่ายทำประมาณ 400 วันน่ะ ในช่วงเวลา 3 ปีนะ เพราะว่านั่นแหละทำงานกับน้องหมา แล้วก็ไม่มี CG ช่วยไม่มีอะไรเลยเงี้ย ก็ต้องใช้วิธีการแบบพื้นๆเลยในการที่จะถ่ายทำหมาให้ได้อย่างที่บทต้องการนะ ก็เลยนี่แหละ ความพยายามของผู้กำกับเป็นเลิศ ถ้าไม่ใช่เจ้าของเนี่ย ถ้าไม่ใช่โปรเจกต์ที่ตัวเองกำกับเองเนี่ย คงไม่ได้อย่างเงี้ย คงยากอะ่ะ แต่นี่คือนั่นแหละ หมาตัวเองกำกับเองก็น่าสนใจนะ เรียกว่าเป็นผลงานจาก passion เลยนะ แล้วหนังทั้งเรื่องเนี่ยจะเล่าเรื่องผ่านมุมมองของอินดี้โดยตลอดนะ ไอการเล่าเรื่องผ่านสายตาของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจริงๆก็เคยเห็นมาแล้วนะ โดยเฉพาะหนังเกี่ยวกับน้องหมาเนี่ยนะ เท่าที่จำได้นะ อย่างมีเรื่อง The Art of Racing in the Rain กับ Dog Purpose Dog Journey เนี่ยอันนั้นเป็นภาคต่อนะ Dog Journey กับ Dog Purpose เนี่ยอย่างเรื่อง The Art of Racing in the Rain เนี่ยมันเป็นหนังดราม่าองค์ประกอบการเล่าผ่านน้องหมาเนี่ยออกจากแฟนตาซีนิดๆด้วยนะ เพราะว่ามี voice over คือโอเค ในหนังเนี่ยมนุษย์คุยกับหมาไม่ได้หรอก ก็คือเป็นธรรมชาติของมันนั่นแหละ แต่มันมีการใช้เสียงบรรยายใช้ voice over แทนคำพูดของน้องหมาที่เป็นตัวละครหลักเนี่ยชื่อเอนโซเนี่ยนะก็เล่าเป็นดราม่าชีวิตที่น้องหมาเฝ้าดูครอบครัวเนี้ยครอบครัวของเจ้านายเนี่ยต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ตั้งแต่เขารับมันมาเลี้ยงอ่ะจนถึงวันที่มันตายไปเนี่ยถือว่ามี moment ที่น่าสนใจเรื่องราวชีวิตที่ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานาของผู้ชายคนหนึ่งกับครอบครัวกับลูกกับเมีย ซึ้งเลยเรื่องนี้ดีเลย ก็อย่างที่บอกแหละนี่คือหนังที่เล่ามุมมองผ่านน้องหมา แต่เป็นโทนอบอุ่นโทนครอบครัวไป Dog Purpose กับ Dog Journey ก็เหมือนกัน เล่าเรื่องของเจ้านายน้องหมานี่แหละ แต่ผ่านสายตาหมา อันนี้ก็มีองค์ประกอบของแฟนตาซีขำๆเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเนื้อเรื่องเองเนี่ยมันพูดถึงว่าช่วงชีวิตของหมามันไม่กี่ปีใช่ไหมล่ะ ตายและเกิดใหม่ ก็ยังตามหาเจ้านายอยู่อะไรเงี้ย มันก็มีองค์ประกอบตรงนั้นที่ทำให้หนังมันมีโทนอีกแบบนึง กลายเป็นว่าไอ้วิธีใช้มุมมองน้องหมาเล่าหนังสยองขวัญนี่แหละ ยังไม่เคยเห็น คือถ้าหมาเป็นศัตรูไปเลย หมาเป็นตัวร้ายไปเลยก็มี ไอ้ที่คลาสสิกเลยเนี่ยก็คือเรื่อง Cujo หนังที่สร้างจากนิยายของ Stephen King เหมือนกันนะ ก็นั่นแหละ จากเซนต์เบอร์นาร์ดผู้แสนดีที่รักเจ้านายมากกลายเป็นหมาบ้าเลือดตามฆ่าเจ้านายเงี้ย เรื่องนั้นก็ถือว่าเป็นคลาสสิกแต่นี่แหละ มันก็คนละแนวกับที่ Good Boy ทำแล้วกัน ถือว่าเป็นความแปลกใหม่นะ ไม่เคยดูแล้วกันนะ ไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ไม่เคยดูหนังสยองขวัญ เอาง่ายๆว่าเป็นหนังผีเลยเนี่ย ไม่ใช่หนังสัตว์ประหลาดนี่คือหนังผีพันธุ์แท้เลยเนี่ย แล้วเล่าผ่านมุมมองน้องหมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นแล้วกัน นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ดูพล็อตแบบนี้นะ แล้วน่าสนใจตรงที่ว่าหมาตัวนี้จะสู้กับผียังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
คือขนาดคนสู้กับผีก็แย่แล้วนะ <chuckles> แต่คราวนี้ต้องเป็นน้องหมาเนี่ยปกป้องเจ้านาย
โอ้ย
นี่แหละไฮไลท์เราว่าอยู่ตรงนี้แหละหมาจะปกป้องเจ้านายได้ยังไงเนี่ย
ละมุดมันไม่ใช่ Home Alone นะทุกคนที่แบบว่าหมาช่วยสู้อะไรมัน
ตลกขำๆเออ
ขำๆมันไม่ใช่มันแบบคือเห็นแล้วมันน่ากลัว
ใช่
เสียวสันหลังอะเสียวสันหลัง
มันคือภัยคุกคามเลยอ่ะภัยแบบอันตรายมากๆอ่ะเออ
คือแล้วมันไม่ได้
แล้ว
protect แค่ตัวเองไงคือสุนัขเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือ ต้อง protect เจ้าของด้วย คือ nature ของเขาเนี่ยคือต้องแบบ protect เจ้าของแล้วก็ตัวเองด้วยโอ้โหคืออยากดูเลยอะอยากดูมาก
คือเราชอบตรงที่แบบว่า จะสู้ยังไงก็ได้แต่มันเตือนเจ้านายไม่ได้ไง มันต้องสู้ตัวคนเดียวอ่ะ
ปกป้องมากกว่าหนึ่งชีวิตอะ
ใช่ใช่นี่คือไฮไลท์แล้วมันตรงกับความเชื่อทั้งคนไทยและต่างชาตินะที่แบบว่าหมามันจะรับรู้สิ่งแปลกปลอมได้ไง
อ่า
บ้านเราก็มีไง
ใช่ใช่ใช่
หมาหอนตามป่าช้าเงี้ยก็เพราะ สันนิษฐานว่าหมามันเห็นอะไรบางอย่าง
ลางสังหรณ์มันมีอะไรบางอย่างเนี่ย
ใช่มีเซนส์หมามีเซนส์เมืองนอกเขาก็มี
เออ เออ เออ
ฝรั่งเขาก็มีความเชื่อแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า
เออ
เก็ตมุกนี้ซื้อเลยไอเดียนี้น่าสนใจมาก
โอ้โห โอ้โหในตัวอย่างไม่ได้เห็นอะไรเยอะนะคุณผู้ชมแต่ว่าเห็นซีนนิดๆแล้วก็ตัดเร็วๆให้เราดูนิดนึงแค่นั้นเองแต่ว่าโอ้โหผมว่านี่ ใกล้ฮาโลวีนละไม่รู้เดี๋ยวฉายตอนไหนวะเนี่ย3 ตุลาอเมริกาเข้าหลังอเมริกา1
มา
สัปดาห์นะครับคุณผู้ชม
เรารู้สึกว่าสไตล์ภาพไอเดียมันคล้ายๆพวกหนัง Found Footage เหมือนกันนะหนังผีแบบ
ใช่
Paranormal Activity อ่ะ
ใช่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 
ซึ่งจริงๆคอนเซ็ปต์เหมือนกันแต่ตอนนั้นเป็นกล้องไงกล้องก็ไม่สามารถเตือนเจ้าของบ้านได้ว่าผีมาหรืออะไรเงี้ยเป็นกล้องวงจรปิดใช่ไหมแค่เห็นอย่างเดียวบันทึก
กล้องแค่ทำหน้าที่เห็นเหมือนหมาเหมือนกันหมาก็เห็นน่ะ
ใช่ ใช่เตือนไปบางทีเห่าไปคนด่าอีก
เออ
จะมีมุมมองคล้ายๆกันนะรู้สึกว่าน่าจะอารมณ์เดียวกับ Paranormal Activity อยู่นะ งานดีไซน์ช็อตผีก็น่าสนใจนะคือมันมีมุมที่แบบว่า create มาเพื่อหลอนคนดูอ่ะการวางตำแหน่งคนดูเหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์เหมือนกันน่ะจากในตัวอย่างที่เราเห็นน่ะอยู่ๆก็มีเงาประหลาดๆอยู่ด้านหลังน้องหมาด้านหลังคนเป็นเงาสะท้อนอยู่ในสิ่งของต่างๆร่องรอยเงี้ยที่มันเกิดขึ้นภายในบ้านอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า งานดีไซน์มันก็สมแล้วที่สร้างความไม่น่าไว้วางใจสร้างความสยองสร้างความเสียวสันหลังให้กับเนื้อเรื่องได้นะกึ่งๆให้อารมณ์แบบเหมือนเป็นหนัง Survivor เหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วทั้งเจ้าหมาอินดี้แล้วก็เจ้านายท็อดเนี่ยจะรอดไปจากเหตุการณ์ประหลาดๆที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ยังไงนะถือว่าเป็นงานดีไซน์ที่น่าสนใจมากๆถึงขนาดเขาแซวกันเนี่ยว่านี่คือนักแสดงที่ดีที่สุดของหนังในปีนี้นะ ก็คือน้องหมาอินดี้นะเนี่ยฮอลลีวูดเนี่ยเขาเรียกร้องให้มีการให้รางวัลออสการ์กับสัตว์ที่อยู่ในหนังเลยนะหลายปีแล้วนะก็คล้ายๆสตันนั่นแหละสตันเนี่ยมีแววเราจะได้ออสการ์แล้วเนี่ยเหลือน้องหมาเนี่ยหรือพวกสัตว์ต่างๆที่มันเป็นตัวละครหลักในเรื่องเนี่ยตัวละครเด่นทั้งหลายเนี่ยสัตว์แสนรู้อ่ะน่าจะมีโอกาสได้รางวัลบ้างนะคือโอเคไม่ใช่หมารับรางวัลซะทีเดียวหรอกแต่คือผู้ดูแลผู้ฝึกสอน ทีมงานที่ทำงานร่วมกับน้องหมาเนี่ยถ้าหนังเรื่องไหนที่มีสัตว์พวกนี้เป็นตัวละครหลักนะก็น่าจะให้รางวัลอะไรบ้างนะออสการ์นี่ก็พูดถึงกันหลายครั้งละแต่ก็มันไม่ได้มีทุกปีไงหนังที่มีพวกที่ว่าเป็นสัตว์แสนรู้เข้าร่วมการแสดงกับคนเนี่ยนะก็ไม่รู้เหมือนกันปีนี้อาจจะมีการพูดถึงประเด็นนี้ในเวทีออสการ์อีกครั้งก็ได้เพราะว่าเจ้าอินดี้เนี่ยสุดยอดนักแสดงจริงๆ
เออ จบไม่ต้องพูดอะไรเยอะน่าสนใจมากหนังอันนี้มีโปรแกรมเข้าบ้านเราอเมริกาเข้า3นะส่วนเราเข้า9หนีกันไม่มากเตรียมรอดูได้ เนี่ยช่วงฮาโลวีนเนี่ยมันเลย
<laughs> เขาบอกว่าตั้งแต่หนังปล่อยตัวอย่างออกมาเนี่ย สิ่งที่คนดูตัวอย่างแล้ว search หาที่สุด สำหรับหนังเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหม
หมาพันหมา
ไม่ใช่ น้องหมาตุยหรือเปล่า
<laughs> ก็อยากรู้อ่ะอยากรู้อ่ะ
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำร้ายจิตใจคนดูน่าดูเลยนะ
เออ
<laughs> นี่คือตัวละครที่คนดูต้องห่วงใยที่สุดในเรื่องไง
เอออ่ะรอดูผมว่า เป็นหนังที่ น่าสนใจมากๆนะผีไม่รู้มีตัวเดียวป่ะเนี่ยจากโปสเตอร์แม่งยังกับจอห์นวิกคือแบบ
โดนลุม
โดนลุมโดนตั้งค่าหัวถือว่าน่าดูมากสำหรับผมใครที่สนใจเดี๋ยวไปรอดูกันได้ผมว่าช่องเราน่าจะไม่พลาดนะ Good Boy นะ
ไม่พลาดไม่พลาดหนัง
ไม่พลาดไม่พลาดยังไงมีรีวิวแน่นอนฉะนั้นเดี๋ยวรอดูได้เลย Good Boy อยากดูเลย รอดูเดือนหน้าเดือนหน้า Good Boy